การปฏิบัตินี้เป้าหมายก็คือให้เรารักษาใจเป็นหลัก แล้วก็ให้เราปล่อยทุกอย่างที่จะมาขัดขวางการรักษาใจของเรา เพราะของต่างๆที่เรากังวลเราหวงเป็นห่วงนะมันเป็นของชั่วคราวทั้งนั้นนะในที่สุดมันก็ต้องหมดไป ทรัพย์เอ่ยร่างกายของเราเอ่ยแต่ใจของเรานี้มันไม่มีวันหมดนะถ้าเรายังไม่สามารถกำจัดความทุกข์ของใจให้หมดไป ความทุกข์ของใจมันก็จะอยู่กับใจต่อไปเรื่อยๆนั้นเป้าหมายของเราเราต้องอยู่ที่การกำจัดความทุกข์ของใจ โดยการที่ถ้าเราต้องเลือกระหว่างการรักษาใจกับรักษาร่างกาย เราก็ต้องเลือกเลือกรักษาใจ เพราะใจเป็นของที่มีคุณค่ากว่า ใจเป็นของที่ไม่ตาย ร่างกายเป็นของที่ต้องตายไม่ช้าก็เร็ว อย่าไปหวงร่างกายมากจนเกินไป ถ้าถึงเวลาที่จะต้องเลือกระหว่างใจกับร่างกายก็ต้องเลือกใจ ใจจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ใจนี้แหละเป็นตัวที่สำคัญที่สุด แล้วใจที่เป็นตัวที่กำลังมีปัญหาขณะนี้ ตัวที่พาให้ตัวที่เรามาเวียนว่ายตายเกิดก็คือใจ แล้วตัวที่มาทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดก็คือความอยาก การปฏิบัติสมาธิก็ดี การปฏิบัติปัญญาก็ดีนี้ก็เพื่อที่จะหยุดความอยาก ถ้าเราหยุดความอยากได้แล้วใจของเราก็จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด แล้วใจของเราขณะที่อยู่ก็ไม่จะไม่ทุกข์กับอะไร เพราะความทุกข์มันเกิดจากความอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามความต้องการของเรา พอมันไม่เป็นไปตามความต้องการของเราเราก็ทุกข์กัน แต่พอเราหยุดความอยากได้ สิ่งต่างๆจะดีหรือจะไม่ดี จะเกิดจะดับ จะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรนี้ มันก็จะไม่มาทำให้เราใจเราทุกข์ได้ เพราะตัวที่สร้างความทุกข์คือความอยากมันไม่มีในใจเราดังนั้นเห็นความสำคัญของใจ เห็นความสำคัญของการปฏิบัติเพื่อหยุดความอยาก อย่าไปกังวลกับเรื่องเล็กเรื่องจุกจิกของทางร่างกายเลย เพราะว่าไม่ช้าก็เร็วร่างกายมันก็ต้องถึงแก่ความตายด้วยกันทุกคน ไม่มีใครยับยั้งมันได้